ค่าขั้วอยู่
สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้สดๆครับเราอยู่ที่บูธครับรัตนาพรแบรนด์นะครับ
มึงแต่จะเอาป้ายเออเต้ยต้องเอาป้าย
อำนวยการ
เฮ็ดเฮ็ดป้ายนะไว้นิ้วได้ไหมรัตนาพรแบน
โดยพ่อการชัย
มีแจกฟรีสิบตัวนั่นนี่
เนี่ยเป็นนิ้ว ใส่ฝาไทยเลย
บ่
เออ
เงื่อนไขยังไงค่อยมีแจกฟรี
พอแล้ว
บ่
อยู่ข้างหลังอ่ะอยู่ข้างหลังเจ้าแหละเป็น
หมายความว่าเราให้แจกบ่เพิ่งเลย
แม่นให้ลูกสาวแจกจังหน่อย
โอ้หน้าเวที
น่าจะเป็นหน้าเวที
โอ้หน้าเวทีพี่น้องเข้าไปในงานจังซี่เนาะ
แม่นต้องเข้าไปในงานถึงจะได้
เต้ยเอาสอง เอ็กซ์ แอล ไอ้เด็ดจักสองตัวนี้เด้อ
เอาสีเดียวกันบ่
โอ้ก็เอาคนละสีแล้วเนาะเอาสีเดียวกันนี่เลย
เออ
สีมันยังสีเดียวกัน
ผู้เอาสามอีกแล้วผู้อ่อนตายไป
ฮะ
โอ้ได้กิน
เบิ่งพอกันแล้วเบิ่งที่ไรเนี่ย
ได้กินของในห้องอีเลือดเลย
โอ้อันนี้เสือเสือปูนบาทได้นี่
แม่นพยาบาลเอาให้คือกันบ่หัน
รถน้องเข้ามาแล้วครับ
เอาบ่
นี่ครับ
เดี๋ยวเราก็มานี่
เสี่ยนนท์สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก็ทะลุมานี่แหละครับสวัสดีครับ
ของก็ดีเนี่ยพอดีเปิดพอดีเลยช่องอันนี้
โอ
ฟ้าใสพอดี้ พอดีเปิดปุ๊บ
มาแล้วมาแล้วอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงคืนนี้ทำการแสดงที่สามแยกพระประแดงอาเขตเจอกันแน่นอนสำหรับท่านที่มาไม่ได้เข้ากลุ่มปิดอย่างทัน
มาแล้ว
ถ้าที่มาไม่ได้ก็
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทบัญชีเดิม
นอน ปวดแข้งปวดขาอยู่บ้าน
อ้าวผู้ใดนอนปวดแข้งปวดขาเด้อมาเด้อ
<laughs> เงื่อนไขเดิม คร
เออั
บขอบคุณครับมาพี่น้องมาหน่างานอยู่ใกล้ใสไปหันกับยีไปพ่อครับบูธขายเสื้อรัตนาพรนะครับแบรนด์นะครับคอลเลกชันใหม่
กำลังเดินมานี่แหละครับกำลังเดินมานี่แหละ
อันไหนครับ นี่ครับเดี๋ยวไม่เอาลงอีกเอามือลงอีกเอา
เมิดแล้ว
ไม่เอามือลงอีกต่ำๆเอออย่างนี้แหละถูกแล้วเอาลงต่ำๆมันจะได้เห็นสองคนโอเคครับ
ลุยน้ำลุบอกบอกลุยน้ำออกมาเลยลุยน้ำออกมาเลย
ครับขอบคุณครับ
ได้ยินเสียงบอกว่าให้ลุยน้ำครูครูหมอนอิงลงรถแล้วครับ
ครับผมถ้ารถจอดอยู่นู่นหลังเวทีก็เดินเดินเข้าเวทีมาได้เพราะมันบอกผ่านหน้าเวทีมาบ่บ่บ่แฉะ
ตัวละจากบาทนะเต้ย
S ถึง เอ็กซ์ แอล สามร้อยยี่สิบครับผม
สามร้อยยี่สิบครับ
สองเอ็กซ์ แอล ขึ้นไปตัวละสามร้อยห้าสิบครับผม
ครับ
วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้ว
ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นทักเขาเพจ
มื้อเดินทางบ่
เอาไว้เด้อสอง เอ็กซ์ แอล สองตัวเด้อ
ตั้งแต่ตั้งแต่วันวันนี้เสร็จจบเลิกบ่มื้อนี้หลังจากนี้ก็สั่งทางเพจ
ครับ
รัตนาพรแบน
ใช่ไหม
โอ้มีขายมื้อนี้มื้อสุดท้ายจีเนี่ย
ครับต่อเต้ยกลับเดินทางครับ
นอก กลับไปหยัง
กลับไปยังเฮ้ยกลับไปยัง
โอ้ยคันเป็นจังหนึ่งเขาลาออกจากงานแล้วบ่หนึ่งเออเนาะ
เจ็บคัก
ได้พอปองกำลังลาออกจากงานเนี่ยเราอยู่มาน้ำสายหน่อยนี่
นั่น หาว่าไป เอาบ่เอาแท้บ่
ถ้าขนาดไอ้การใช้เรายังลาออกจากงานมาน้ำสายหน่อย
อืม
แม่นบ่
แมนอยู่เราเราเป็นเราเป็นผู้รักเนาะเราเป็นผู้รักอยู่ดีเนาะ
<laughs>
เพราะล่าล่าออกกับว่าอันนั้นดอกว่าซีเรียสดอก
เอาอุ๋งอิงมาแล้วว่าซั่นพี่น้องอยู่หม่องใดเนาะบัตร
มาตรงมานี่ล่ะเฮาอยู่นี่ล่ะ
แต่ว่าเสียแต่ว่าหลอดไฟนะหน่อย
โอ้ขอบคุณแม่มากๆครับ
วันนี้มีมาอะไรให้ลูกสาวด้วย
โอ้โหสุดยอดจากที่ไหนครับนี่
เดช เจ โอ วัน ครับ
จากพี่เดช เจ โอ วัน นะครับ ฝากพี่น้องเขาไปกดติดตาม
วันนั้น เมื่อนั้นได้บอกกับน้องครับว่าถ้ามีคนเบิ่งหรือว่าครบหกพัน
ครับ
sub เดี๋ยวจะมีมาอะไรมาให้น้องตอนนี้หกพันครับ
ครับ โอ้โห สุดยอดเลย
พัน sub ครับ
คุณเราเฮ็ดมาเราเฮ็ดมาเองพร้อมกันพี่น้องครับ
ก็เลยมีมาอะไรมาให้น้องครับ เฮ็ดมาเองครับเฮ็ดมาอะไรมาเองครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวโอนให้พันหนึ่งนะ
เดี๋ยวรอน้อง
แต่เราต้องเก็บเขาคนละสามร้อย อันนี้จ่ายแล้วนะสิบตัวนะจ๊ะ
ฮอดไสแล้วบ่เนี่ยเขามาไปองค์ยิง
ยังมา
ติดเอ่อเรือเรือเหลือเอาเรือไปรับ
เรื่องไปแล้ว
วัดไซเหรอ
มาเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับบ่แม่นอยู่เขาทั้งหลังเวทีแล้วบ่ครับสวัสดีครับ โอเคครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ตอนนี้พี่น้องกำลังซื้อบัตร หน้างานครับ กำลังเข้างานนะครับที่พระประแดง นะครับ
โอ้เสี่ยนนท์ตัว
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
โอ้ยผมก็อยากถ่ายรูปมันเจ้าแต่มันหังมืด
ถ่ายที่ไหนแม่
ครับ
ถ่ายแม่ได้ล่ะอะเฮ็ดจังไดจังสิเห็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ็ดจังไดจังสิเห็น
พ่อสวัสดีครับโอ้ใส่เสียมายังรอเลย
มันมืดเห็นแม่มันมืด
ครับพ่อซื้อตั๋วไป โอ
มันมืดมัน้มืด
ขอบคุณหลายๆครับ ครับ
มันมืดเฮ็ดจังไดล่ะ
เอานี่เดี๋ยวผมเอานี่เงี้ยงก็ได้
เอาเอาแยง
เออแจ้งแล้วบัด
มายังได้พอยังนั่นเลย
มายามใดพอยามนั้น
ขอบคุณครับ
เบิ่งเจ้าซุมื้อซุมื้อเด้อ
ขอบคุณครับ
ดวดดูนี่กัน
ลูกสาวเพิ่นเขาก็มาฮอด
เออ
มันจืดแล้วมั้งครับ
ขอบคุณครับ
แม่นอยู่หั่นมันน้ำเละๆบ่
มันจืด
ไปเดี๋ยวผมไปเบิ้งข้างในก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตายดอก
เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนครับ
ครับ
มาพี่น้องเฝ้ามาเลยครับตอนนี้ อีกจักหน่อยเขาก็ทำการแสดงแล้วครับ โอ้ยเสียเสียมาแล้วพุ่นนะ แสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่อลังการ ตอนนี้กำลังจัด blocking ไหมครับ สวัสดีครับ
ไล่สดก็ได้เนาะ
อันนี้ครับ
ไล่สดก็ได้
เมียนครับวันนี้มีกลุ่มปิด ครับ
ก็ได้ไล่แล้วล่ะเพราะว่าเอาลงแล้ว
ครับ สวัสดีครับ ครับ นี่ไงน้องอุ๋งอิงอยู่นี่ไง ปาด เอี่ยงปุยลุยเลยครับพี่น้องครับ เลยครับ
จะเข้าถึงไหมเนี่ย
ถึงครับไปผมพาเข้าไป ครับ
ผมทุกคลิปทุกคืน
โอ้อยู่ที่ไหนครับนี่
นี่อยู่ ข้างในนี่แหละ
ถ้าจะเปิดบอกนะครับครูเดี๋ยวเปิดให้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ใกล้ๆบ้านป้าเขาแหละ
ได้ครับ ขอบคุณครับ นะ ไปแล้ว ไม่ตกแล้วครับตอนนี้ ฟ้าแจ้งแล้ว
เนี่ยยัง ยังยังขายอยู่เลย
เดี๋ยวพี่น้องก็ถือเงินมาที่ให้รางวัลอุ๋งอิ๋ง นะครับ ดูคลิปทุกวัน นะครับ เห็นรอยยิ้มก็มีความสุขแล้วครับ ไปผมพาเข้าไป อะไรยิ้มแฉ่งแท้ ครับ
เซ็นเสื้อรบกวนพ่อพ่อแม่แม่แกะให้หน่อยนะคะแกะ
ใช่น้องมา หน่อยนึง
ค่ะเชิญคุณพ่อ
มาผมถ่ายให้
ขออนุญาตเวลาอาจจะคนละนิดละหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าต่อแถวยาวนะจ๊ะ
อ่ะ
กฐินเขียนว่าอะไรจ๊ะพ่อ พ่อประเสริฐหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ
นะจ๊ะอยู่ในกล้องนี้แล้วจ้ะ
ถ่ายรูปไหมคะ
อันนี้ชื่อพ่ออะไรครับ พ่อเล็ก พ่ออะไรนะครับ พ่อเล็ก พ่อเล็กเนาะอันนี้พ่อเล็ก
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอม
แม่เข้ามา
อาโอมไปไปอยู่นู่น
หนึ่งสอง กดแล้วนะมันไม่ไป พ่อชื่ออย่างจ๊ะ
พ่อเล็กพ่อเล็ก
พ่อเล็กนะจ๊ะ
พ่อเล็กนะจ๊ะ เอาเดี๋ยวถ่ายรูปไปพ่อเนี่ยเอา
ผู้หญิงสวยมากเลยเนาะ
ก็ที่สุดแหละ อ่าเราถ่ายรูปก่อนครับเอายังไม่ถ่ายรูปเลยหนึ่ง หนึ่งสอง
ว้าว
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เอาอย่าลืมมาเที่ยวกันหลายๆครับคืนนี้ที่พระประแดงอาขีด นะครับ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาบ่ได้กับเขาคุ้มเลยครับรายวันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทบัญชีเดิมใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ ว้าว
เดิมบัญชีเดิม
ครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสามียินดีมีแห่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ